วิถีเกษตร วิถีธรรมชาติ วิถีแห่งความสุข วิถีเกษตรแนวใหม่ นวัตกรรมใหม่ ปุ๋ยแห่งอนาคต ปุ๋ยสองพลังเคมีอินทรีย์ตราปลานิลทอง และตรานกอินทรีแดงคู่เหยียบโลก พลังอินทรีย์มีคุณภาพใช้เวลาหมักหมมไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ปี ย่อยสลายสมบูรณ์แล้ว พืชสามารถดูดเอาไปกินได้เลย ผลิตโดยบริษัท เอส พี Farm กาฬสินธุ์จำกัด ปุ๋ยปลานิลทองทีวี ตอนไร่ข้าวโพดปศุสัตว์ชัยภูมิ วันนี้บริษัท เอส พี Farm กาฬสินธุ์จำกัดผู้ผลิตปุ๋ยสองพลังเคมีอินทรีย์ตราปลานิลทองและตรานกอินทรีแดงคู่เหยียบโลก พาท่านผู้ชมมาพบกับคุณธนโชติดีเสมอ เกษตรกรผู้ใฝ่รู้วิถีเกษตรแห่งตำบลนายางกลัด อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ผู้เคยใช้กว่าครึ่งชีวิตไปกับการแสวงโชคในเมืองกรุง แต่ได้หวนกลับคืนสู่ผืนแผ่นดินเกิดของตัวเองอย่างมั่นคง เพราะหันมาทำวิถีเกษตรแนวใหม่ นวัตกรรมใหม่ ปุ๋ยแห่งอนาคต ปุ๋ยสองพลังเคมีอินทรีย์ตราปลานิลทอง และตรานกอินทรีแดงคู่เหยียบโลก พลังอินทรีย์มีคุณภาพใช้เวลาหมักหมมไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ปี ย่อยสลายสมบูรณ์แล้ว พืชสามารถดูดเอาไปกินได้เลย
สวัสดีครับ ผมชื่อจริงชื่อนายธนโชติดีเสมอนะครับ อายุ สี่สิบสาม ปี อยู่ตำบลนายังกัก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิครับ เอ่ออาชีพหลักก็คือปลูกผักทุกชนิดนะครับ และอาชีพเสริมก็ปลูกข้าวโพดและก็มันสำปะหลัง ตอนเมื่ออายุได้ประมาณ สิบเจ็ด นะครับ ก็ได้เข้าเดินทางเข้ากรุงเทพไปหาประสบการณ์ เริ่มทีก็เข้าไปทำงานก่อสร้าง แล้วรายได้รายได้มันแบบมันไม่ค่อยพอ แม่ก็อายุมาก ลูกก็โตขึ้นทุกวันทุกวันไม่มีใครที่ว่าจะดูแล หันมาปลูกผัก
ด้วยความรู้ทางด้านเกษตรแทบจะเป็นศูนย์ แต่เขาก็ขวนขวายศึกษามาอยู่นิ่งลองผิดลองถูกกว่า เก้า ปีบนที่ดินของตัวเอง คุณธนโชติได้ศึกษาค้นคว้าอย่างจริงจัง จนได้หลักการปลูกพืชแบบผสมผสาน และหมุนเวียนในแบบของตนเอง ปัจจุบันทำให้เขามีรายได้รายวันจากพืชยืนต้น และรายได้ก้อนใหญ่จากพืชหมุนเวียนจนมีฐานะมั่นคง แต่กว่าเขาจะมาถึงวันนี้ได้ เส้นทางของคุณธนโชตินั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
เริ่มแรกที่ว่าฝึกหัดเลยก็ปลูกแตงกวา ก็ล้มลุกคลุกคลานไปกับพืชนี่แหละ โดยที่ว่าเราไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้ ปลูกผัก ปลูกแตงกวา ปลูกมะเขือยาว มะเขือเทศ พริก พวกบวบ พวกอะไรทุกชนิดที่ผมปลูกอะ ผักบุ้ง ผักชี คะน้ากวางตุ้ง ปลูกทุกอย่าง พวกข้าวโพดกับมันสำปะหลังนี่คือจะเป็นอาชีพ ประกอบที่ว่าพักหน้าดินไว้นะครับเรายังไม่ปลูกเรายังไม่ปลูกที่ว่าจะไปพร้อมกันเนื่องจาก เอ่อร่างกายเราเราเราไม่สามารถที่จะทำควบกันได้ในเนื้อที่ที่จำนวนมากนะครับ
สารเคมีทำให้ดินเสื่อมดินตายดินเป็นกรดและแข็งผลผลิตตกต่ำพืชไม่ได้รับธาตุอาหารที่สมบูรณ์สารเคมีทำให้พืชอ่อนแอการที่ไม่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เลยธาตุรองธาตุเสริมในดินก็หมดหมดไปทุกปีพอหมดไปพืชก็ได้กินธาตุอาหารแค่สามตัวคือ เอ็น พี เค ทำให้พืชกินอาหารไม่ครบพืชไม่แข็งแรงไม่ต้านทานโรคแมลงสุดท้ายก็ต้องหวนกลับมาใช้สารเคมีเป็นวัฏจักรอย่างนี้เรื่อยไปเกษตรกรทุกวันนี้ถ้าทำนาไม่ได้ฉีดยาก็ไม่สบายใจทั้งที่ไม่เป็นโรคฉันก็ต้องฉีด การฉีดยาไม่ฟรีต้องซื้อต้องลงทุน
ตอนนั้นผมใช้เคมีล้วนๆอายุการเก็บเกี่ยวถามว่า ดีไหม จะตอบได้ว่าเขาก็ดีของเขาอยู่นะครับแต่ว่าสำหรับสำหรับเราว่าจะใช้เขาถูกสูตรไหม นะครับ เก็บเกี่ยวนี่ถามว่ามันดี ตรงที่ว่ามันเก็บได้ไม่นาน ต้นโทรมเร็ว ผลผลิตออกมาเนี่ย มัน มันลูกผลมันไม่สวย นะครับ ผลมากจะเป็นขอดเยอะโดยที่ว่าเราไม่ไม่ไม่สามารถที่ว่าจะใช้ โดยที่ว่าเราไม่ทราบสูตรของปุ๋ยของเคมีเลย
ปุ๋ยปลานิลทองปุ๋ยที่ใช้แล้วได้สองพลังพลังเคมีช่วยเพิ่มผลผลิตให้สูงขึ้นโตเร็วงามไว พลังอินทรีย์จะนำระบบนิเวศกลับมาเติมธาตุรองธาตุเสริมเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมธาตุเหล็กต่างๆ จึงทำให้พืชได้รับธาตุอาหารที่ครบสมบูรณ์ ทำให้พืชแข็งแรงต้านทานโรคแมลงได้การฉีดยาฆ่าแมลงก็ลดน้อยลงพื้นที่ไม่ระบาดไม่ต้องฉีดเลยแล้วดินจะกลับมาร่วนซุยไส้เดือนกลับมาสัตว์หน้าดินกลับมาระบบนิเวศมันจะกลับมาเมื่อพืชไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงไม่มีสารเคมีสัตว์จำพวกหน้าดินก็จะอยู่ได้พืชได้กินอาหารที่ครบสมบูรณ์ต้านทานโรคได้เกษตรกรก็ไม่ต้องควักเงินในกระเป๋าไปซื้อสารเคมีเงินในกระเป๋าก็มีเหลือเยอะเกษตรกรก็มีกำไรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ผมมารู้จักปุ๋ย ปลานิลได้ยังไง ผ่านทางสื่อ วิทยุ ที่แรกก็ยังไม่เชื่อว่ามั่นใจว่ามันจะเป็นแบบปุ๋ยอย่างที่ว่าเขาโฆษณาเราก็ทดลองดูว่าเปิดใจนะครับเปิดอกเปิดใจเลยว่าเออว่าลอง ใช้ของเขาดูสักลูกนึง เปรียบเทียบกับ เคมีกับ ปุ๋ยปลานิลเปรียบเทียบดูว่า มันจะเป็นยังไง แต่ผลออกมา มันเคมีเนี่ยมันจะ พุ่งใช่ไหมครับพุ่งแต่ว่าคำว่า เอ็น ซี เคมีเนี่ย มันมีส่วนผสมของเคมีอยู่มันจะช้ากว่าเคมีนิดนึง แต่ถามว่าการเก็บเกี่ยวเนี่ยเคมีนะจะหมดก่อน ส่วนปุ๋ยปลานิลจะหมดช้าใช่ไหมครับอย่างเคมีเก็บได้เต็มที่เนี่ยยี่สิบวัน ปุ๋ยปลานิลเนี่ย จะเก็บได้ประมาณยี่สิบแปดวันห่างกว่ากันเจ็ดวัน นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเราใช้เคมีล้วนๆแมลงใช่ไหมครับจะตามมาละ แมงเต่าทองที่ชอบกินกับพวกยอดแตงพวกอะไรเนี่ย จะตามมาละ นี่คือต้องเพิ่มพวกสารเคมีเข้าไป แต่พอมาใช้ปุ๋ยปลานิลเนี่ย คือจากเดิมทีร้อยบาทเนี่ย เราจะเหลือประมาณแค่ยี่สิบห้าบาทอย่างน้อยก็ลดแมงเต่าทองไปได้ครึ่งหนึ่งละ แมงเต่าทองจะไม่ค่อยกวน นะครับ ถามที่ว่าใช้ปุ๋ยปลานิลทองไปแล้วหน้าดินเป็นยังไงหนึ่ง มีตะไคร่น้ำนะครับตะไคร่น้ำสีเขียวเลยที่ว่าเราใส่ปุ๋ยไปที่หว่านรองพื้นไปนะครับแล้วก็เราก็มาใส่ที่ว่าระเบิดฝักอีกทีนึงนะครับ เเราสามารถที่ว่าจะรู้ได้ยังไงที่ว่าดินเราดีหรือไม่ดีเราเปรียบเทียบกับการที่ว่าฝนตกใหม่ๆนะครับ แล้วฝนหยุด เราสามารถที่เดินไปดูที่แปลงที่ว่าเออเรา ใส่ปุ๋ยปลานิลทองกับ แปลงที่ใส่เคมี ดินจะผิดกัน นะครับ ดินจะนุ่มผิดกัน ที่ว่าใส่เคมีเนี่ยดินมันจะแข็ง แล้วอย่างหนึ่งที่ว่าปุ๋ยปลานิลเนี่ยถ้าเรามีวัวมีงัวมีมีอะไรที่เราเลี้ยงพวกวัวนมพวกอะไรเนี่ย เออเราหักไปแล้วเนี่ย ใบมันยังเขียวนี่เราก็สามารถที่ว่าจะเอาไปเลี้ยงพวกวัวพวกอะไรได้อีกแต่พวกเป็นเคมีมันจะแห้งแบบ แห้งแบบปลายไปเลยมันที่มันไม่สามารถที่ว่าจะไปต่อยอดได้อะ
ที่ดินไร่หนึ่งพัฒนาได้สามสิบตันสามตันกับสามสิบตันค่ารถไถเท่ากัน ไร่หนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทแต่เกษตรกรปลูกแล้วขายได้สามตันถ้ากิโลละสองบาทตันละ สองพัน สามตันเกษตรกรได้เงิน หกพัน บาท แต่ใช้นวัตกรรมใหม่ปุ๋ยปลานิลทองนวัตกรรมแห่งอนาคตได้สามสิบตันได้กิโลละหนึ่งบาทขายได้ตันละ หนึ่งพัน บาทสามสิบตันขายได้เงิน สามหมื่น บาทเงิน สามหมื่น บาทกับเงิน หกพัน บาทแตกต่างกันไหมครับค่ารถไถเท่ากันถ้าผลผลิตมันเพิ่มต้นทุนมันลดเอง
เออข้อเปรียบเทียบนะครับที่ใช้ปุ๋ยปลานิลทองกับเคมีนะครับอันนี้ด้านขวาของผมนี่คือเป็นเคมี ด้านซ้ายนี่คือเป็นปลานิลทองนะครับ ลักษณะเม็ดของเคมีเนี่ยจะตื้นนะครับตื้นแล้วแกนก็จะ ใหญ่นะครับ และข้อเปรียบเทียบก็คือเม็ดของปลานิลทองเนี่ยจะ ลึก แกนน้อย เปรียบเทียบกันดูคือว่าปลานิลทองเนี่ยหนึ่งเม็ดนะครับปุ๋ยปลานิลทองที่เราใช้อยู่เนี่ยที่ใช้กับข้าวโพดหนึ่งเม็ด เท่ากับปุ๋ยเคมีข้าวโพดเนี่ยสองเม็ดนะครับ ข้อแตกต่างน้ำหนักเนี่ย พูดได้เลยว่าผิดกันมาก ผิดกันมากถามว่าเม็ดลึก แกนเล็ก ผลผลิตมันก็ต้องเยอะตามมานะครับจากที่ได้ว่าเคมีเนี่ย มัน เม็ดตื้น แกนก็ใหญ่อันนี้คือข้อเปรียบเทียบ ที่ว่าเกษตรกรที่ว่าเคยใช้หรือไม่เคยใช้ก็ ให้ลองลองทดสอบดูนะครับว่าเปิดใจนิดนึงนะครับกับการที่ว่า เออใช้เคมีกับปุ๋ย เอ็น ซี เคมีของปลานิลทองดูนะครับครับว่ามันคุ้มค่ากันขนาดไหนนะครับผลผลิตที่ว่าออกมาวัดกันที่ คุณภาพฝักนะครับ และน้ำหนัก ก็ดีกว่ากันเป็นข้าวโพดที่ว่าสายพันธุ์เดียวกัน
สมัยโบราณที่ยังไม่มีปุ๋ยเคมีเข้ามาไม่มียาฆ่าแมลง ในดินเขาอุดมสมบูรณ์เพราะใบไม้หล่นทับถมมามันมีอินทรีย์วัตถุเยอะ พอมีอินทรีย์วัตถุพืชก็ได้กินอาหารที่สมบูรณ์เจริญเติบโตขึ้นมาเขาก็แข็งแรง อย่างมากก็ใส่ปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควายแล้วในนาเขาก็จะประกอบด้วยกบเขียด ด้วยธรรมชาติความหิวบังคับให้สัตว์พวกนี้กินแมลงกินเพลี้ยกระโดดกินหนอนกอเขียดตัวหนึ่งกินเพลี้ยกระโดดไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยตัว ส่วนกบกินเป็นพันๆตัวเหมือนกับตัวแตนตัวต่อตัวเบียน เขาจะคาบหนอนเข้าไปในรังเป็นตัวๆเลยหนอนแมลงเพลี้ยกระโดด มันจะเกิดได้ไหม มันเกิดไม่ได้นี่คือระบบนิเวศธรรมชาติเขาจะกินกันเอง
เออขั้นตอนการเตรียมดินนะครับ เราไถผานสามนะครับ เออเตรียมดินผานสามแล้วก็ตากดินไว้ประมาณเจ็ดวันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเมื่อฝนลงนะครับเราก็เอา ผานสามอีกทีหรือไม่ก็ผานเจ็ดแปรหน้าดินอีกทีหนึ่งนะครับ เอ่อ ในแต่ในแต่ละ บุคคลไม่เหมือนกันนะครับผมไม่ได้หว่านปุ๋ยรองพื้น คือผมจะใช้ไปกับเครื่องหยอด ถึงว่าเออใช้ต้นทุนที่ถูกกว่าเครื่องหยอดคือหยอด เอ่อกึ่งกลางลักษณะเครื่องหยอดคือ สอง สองหยอดใส่ถุงละห้าโล แล้วปุ๋ยอยู่ตรงกลางหยอดไปกับ เม็ดข้าวโพดนะครับ เอ่อพอได้ข้าวโพดเนี่ยครับได้ประมาณหยอดระหว่าง เอ่อระหว่างนี่คือ แปดสิบ แปดสิบเซนนะครับแปดสิบเซน หยอดแปดสิบเซน อันนี้คือใช้จานจานหยอดข้าวโพดนี่คือสามหุ่นครึ่งนะครับจะมีสามหุ่นกับสามหุ่นครึ่ง สามหุ่นเนี่ยมันจะทำให้ต้นนาทีนะครับสามหุ่นครึ่งนี่ต้นนี่จะได้ประมาณสักเอ่อสี่สิบเซนหรือสามสิบเซนจะจะเป็นต้นที่ว่าฝักได้ขนาดโดยที่ว่าเราไม่ต้องถอนต้นข้าวโพดทิ้งแต่งนะฮะพูดง่ายๆ ในส่วนมากทางโซนภาคอีสานกับ โซนภาคกลางเนี่ย เขาจะแนะนำคือเขาจะปลูกข้าวโพด ไม่เดือนแปดก็เดือนเก้าเพื่อ ได้แน่ๆนะครับถ้าปลูกก่อนนั้นนะครับ เอ่อถ้าเกิดถ้าเราผลทิ้งช่วง การที่ผสมเกสเอ่อเกสร มันจะไม่ค่อยติด มันจะไม่เป็นมันจะไม่เป็นลักษณะฝักนี้มันจะเป็นออกเป็นเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือการที่ว่าปลูกก่อนอายุ อายุ แบบประมาณเดือนเจ็ดเนี่ยไม่สมควรที่จะปลูกถ้าเราไม่มีแหล่งน้ำ อันนี้ไม่ขอแนะนำคือปลูกได้คือเดือนแปดกับเดือนเก้าที่ขอแนะนำ หลังจากนั้นไปแล้วผมไม่แนะนำนะครับ
พลังอินทรีย์ในนวัตกรรมแห่งอนาคตปุ๋ยสองพลังเคมีอินทรีย์ตราปลานิลทอง นำระบบนิเวศกลับคืนมาปรับปรุงสภาพดินให้กลับมาร่วนซุย นำไส้เดือนกลับมานำสัตว์หน้าดินกลับมา ทำให้กลไกทางธรรมชาติกลับมาอยู่ในวัฏจักรของมันอีกครั้ง เมื่อพืชไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง ไม่มีสารเคมี สัตว์จำพวกหน้าดินก็จะอยู่ได้ พืชได้กินอาหารที่ครบสมบูรณ์ต้านทานโรคได้เกษตรกรก็ไม่ต้องควักเงินในกระเป๋าไปซื้อสารเคมีเงินในกระเป๋าก็มีเหลือลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต เมื่อผลผลิตเพิ่มมากขึ้นต้นทุนก็จะลดลงเอง
เปิดใจใช้ปุ๋ยปลานิลทองดูนะครับเปรียบเทียบกับเคมีนะครับ คุณภาพของดินนี่แตกต่างกันนะครับ เเราน่าจะหันมาช่วยกันดูแล ขวานทองของเราเนี่ยบนผืนแผ่นดินไทยของเราเนี่ยณวินาทีนี้เราเข้าสู่ประเทศอาเซียนแล้ว เอ็น อี ซี แล้ว นะครับ ผลผลิตของเราออกมาเนี่ย ถ้าเรามัวจะไปจมปักกับสิ่งที่เดิมๆอยู่โดยที่ไม่เปิดใจนะครับ ถามผมว่า จะเปิดใจสู้แบบ คู่แข่งที่เพื่อนบ้านของเราที่เปิดอาเซียนที่เข้ามาทิ่มแทงเราได้ไหมไม่ได้นะครับ ไม่ได้ และอย่างหนึ่งต้นทุนต้นทุนของเราเนี่ย ผลิตการผลิตขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมันข้าวโพดผักเนี่ย ต้นทุนของเราเนี่ยสูงปุ๋ยเคมีก็สูงเพราะพวกเรานี่ใช้เน้นๆคือหลักๆนี่ยังไงก็อัดเคมีอย่างเดียวอัดอย่างเดียว นะครับคือไม่เปิดใจที่ว่าเออจะหันมาทาง เอ่อ เอ็น ซี เคมีบ้างนะครับ มันแตกต่างกันยังไง หน้าดินเนี่ย ผิด ผิดกันแน่ๆเลย ผิดกันแน่ๆที่ก็ใช้กับเคมีกับอินทรีย์เคมีไงก็ผิดกันและผลผลิตก็ผิดกัน
ปุ๋ยปลานิลทองเป็นปุ๋ยช่วยชาติ ช่วยให้เกษตรกรลดการใช้ยาฆ่าแมลงเพราะพืชไม่เป็นโรคช่วยประชาชนที่กินผักกินผลไม้ไม่มีสารเคมีตกค้าง รัฐบาลไม่ต้องจัดงบประมาณมารักษาคนป่วยการทำเกษตรจะมีเงินเหลือใช้เยอะเพราะไม่ต้องซื้อยาฆ่าแมลงเพราะพืชผักไม่เป็นโรค ผลผลิตเพิ่มขึ้นเช่นมันสำปะหลังจากใช้เคมีสามตันต่อไร่เพิ่มขึ้นเป็นแปดตันต่อไร่นาข้าวเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งตันต่อไร่ในที่ดินเดิมเกษตรกรก็มีกำไร และนี่คือตัวอย่างของเกษตรกรรายหนึ่งเท่านั้นที่ทดลองใช้จริงและได้พิสูจน์แล้วว่านวัตกรรมใหม่ปุ๋ยแห่งอนาคตปุ๋ยสองพลังเคมีอินทรีย์ตราปลานิลทองและตรานกอินทรีแดงคู่เหยียบโลกใช้แล้วได้ผลผลิตดีจริงระเบิดหัวมันจากเคยได้สามตันต่อไร่พัฒนาขึ้นเป็น แปดถึงสิบ ตันต่อไร่ ถ้า แปดถึงสิบ ตันต่อไร่ในที่ดินเดิมคุณก็มีกำไร ถ้าทำเกษตรแล้วมีกำไรคุณก็ไม่จำเป็นต้องหนีเข้าเมืองกรุงไม่ต้องทิ้งครอบครัวไม่ต้องทิ้งคนแก่ไม่ต้องทิ้งเด็ก อย่ารีรอและลังเลจนเสียโอกาส อย่าปล่อยให้วิถีเคมีมาทำลายสุขภาพของเกษตรกร ทิ้งสารเคมีตกค้างให้กับคนกินและทำลายผืนแผ่นดินของปู่ย่าตายายต้องเสียหายอีกต่อไป หากคุณกล้าที่จะปฏิวัติรูปแบบการทำเกษตรกล้าที่จะทดสอบและทดลอง คุณจะเห็นถึงความแตกต่างในพลังอินทรีย์ของปุ๋ยสองพลังเคมีอินทรีย์ตราปลานิลทองและตรานกอินทรีแดงคู่เหยียบโลก นวัตกรรมใหม่ปุ๋ยแห่งอนาคตแล้วดินคุณจะกลับมาร่วนซุยไส้เดือนจะกลับมาสัตว์หน้าดินจะกลับมากบเขียดกุ้งหอยปูปลาจะกลับมาระบบนิเวศจะกลับคืนมาทำให้กลไกทางธรรมชาติกลับมาอยู่ในวัฏจักรของมันอีกครั้งเกษตรกรยุคใหม่ต้องรู้จักเรียนรู้ต้องรู้จักทดลองและทดสอบเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทย โปรดติดตามรับชมรายการของเราได้ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอสวัสดีพี่น้องเกษตรกรไทย